สวัสดีครับผมรีวิวถ่ายทำจากประเทศอิสราเอลนะครับผมแรงงานไทยในอิสราเอลครับพี่น้องครับพาชมความสวยงามของเชอรี่นะครับเชอรี่ เชอรี่ประเทศอิสราเอล ครับพี่น้องครับผม ดกมากเลยครับผมนี่แหละครับพี่น้อง เอาความดกมาฝากนะครับผมทางประเทศอิสราเอลจะเป็น เกษตรกรนะครับ เกษตรกรทางภาคเหนือจะปลูก พืชแอปเปิลนะครับผม พี่น้องเราทุกคนทุกคนได้ชมนะครับ ชมความดกความสวยงามนะครับ พี่น้องครับ ดกอีหลีครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นเชอรี่นะครับ พันธุ์ บูราครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกคนเรา เป็นกำลังใจให้ กันนะครับผมชาว YouTube นะครับผม ขอบคุณที่รับชมคลิปวุฒิชัยนะครับผมพี่น้องครับผู้ใดเข้ามา มีอย่างมากมายครับ สวยงามมากครับผมเบิ่งพี่น้องเป็นปุ่มเป็นพวงอยู่ครับอู้สะอ่อน ดกมาก ดกสุดๆครับผม คนไทยเป็นคนดูแลสวนนะครับปลูกเองกินเองเก็บกินเองนะครับผมไม่มีปัญหาอย่างไรครับ สบายมาก มีหลายสายพันธุ์นะครับผม อันนี้เป็นสวนเชอรี่นะครับ เชอรี่ครับผมพี่น้องครับ ฝั่งนั้นจะเป็น สีเหลืองครับผมพี่น้องทางนั้น พวงนี้พี่น้องครับดูพวงนี้ครับดกมากครับผม ท่านไหนที่อยู่ทางภาคเหนือจะรู้นะครับว่าเขาปลูกพืชพวกนี้ได้ดีมากได้สวยงามมากครับผมพี่น้องครับ ดกยันโคนยันปลายเลยครับผม ราคาดีครับปีนี้ ปีนี้ราคาดีมากครับผม บางพี่น้องครับสูงเลยครับใช้บันไดขึ้นเก็บนะครับเนี่ย พี่น้องเอา